สบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนสวยเนาะทุกคน จากประเทศอินโดนีเซียจาก Bali นะทุกคน วันนี้กบเซารถจักรแล้วกำลังจะไปสถานที่ท่องเที่ยวนะทุกคนจะไปวัด อูรูอหย่างจักอย่าง temple เนาะทุกคนบ่จื่อซื่อ ขี่กับประมาณชั่วโมงหนึงทุกคน ไป let's go อันนี้กบกำลังจะขึ้นทางด่วนเนาะทุกคน ตอนมาบ่ได้ถ่ายทุกคนแบบ ไป let's go อันนี้เป็นการขี่ทางด่วนครั้งแรกในชีวิตของกบเลยขี่รถจักรอยู่ทางด่วน คือรถคันนี้นี่มันเซามือเดียวนะทุกคน มือหนึ่งละแสนรูเปียเดี๋ยวขึ้นเงินให้ทุกคนเบิ่ง แสนรูเปียคันจื้อบ่ผิดน่าจะประมาณแสนซาวกีบอะ ไปตัวใดเนาะบัดนี้ อ้าวเชี่ยมันบอกไปซ้ายไปขวา อ้าวแล้ว มีสองทางแยกทุกคน motorbike speed โอ้ตัวนี้ไป motorbike บ่ได้ไปได้ได้แต่ตกฟัง ผิดได้นี่ เออมันบอกไปขวาโอ้ย รถแฮงหลายอีกแล้วนี่ ได้เสียเงินเนาะทุกคน มันจะมีการ์ดให้เดี๋ยวกบโชว์ให้เบิ่ง จืดจืดโอ้เขาเฮ็ดแบบนักท่องเที่ยวนะว่าเป็นอย่างดอก เออตอนนี้บ่ให้ขี่รถจักรตอนนี้ให้ขี่รถจักร นี่ทุกคนแม่นละ ตามรถจักรเนาะกะ มันจะมีการ์ดเนาะกบซื้อการ์ดแสนหนึ่งทุกคน เท่าไหร่ หกพันห้ารูเปีย สิบสองเนาะ เดี๋ยวมันจะมีการ์ดตัวนี้ ไปกันแตะสแกนการ์ดใส่ เอาเฮ็ดตามกับเจ้าเลยได้นี่ คักเนาะถ้าบ้านเฮามีก็สิคัก อยู่ไทยก็บ่มีเนาะทางด่วนรถจักรขึ้นได้ เงินหมดอยู่บ่ จ่ายเป็นเงินสดก็ได้เนาะก็แล้วไปซื้อบัตร It's not working. Okay, thank you. ก็คือว่าแตะคือกันนะแตะคือกันบ่ได้วะ โอ้ งามเนาะทุกคน เป็นรูปแบบผีป่า ผีป่าเลยนี่ Park of Bali มี Park of Benoa Bali Benoa Let's go โอ้ มีอันนี้สี่หัวเนาะทุกคน ไปสี่ทิศใหญ่เลยเด้อนี่จะแม่นหยังเนาะ นี่เขาเทิร์นรถ ว้าว เที่ยว มันต้องจังซี่มาเที่ยวมันต้องจังซี่เนาะทุกคนเนาะ ไป นี่มันจะมีมองอันเล่นรถจักรให้ขี่ ว้ายคักว่า <laughs> มีความไวให้เนาะบ่เกินสี่สิบ อ้าว เมื่อกี้คือว่าเสียเงินเลย มาเจออีก เมื่อกี้เสียเงินเลยนะ มาเสียเงินอีกวะนี่ เมื่อกี้มีตำรวจอีกเนาะทุกคนนะตำรวจ แต่ก็เฮาสำบายเฮาคือคนอินโดเลยทุกคน <laughs> ไป let's go ไปต่อ ว้าว สวยว่ะ ออกปิดบังนะทุกคน ครบแท้ที่ที่เลี้ยวขวาไปเมื่อกี้นี่ออกปิดฝั่งระยะมันนะ ตอนนี้สามโมงครึ่งแล้วทุกคน รถก็หลาย รถติดอยู่ได้นี่ ตอนนี้เริ่มขึ้นเขาแล้วทุกคน เริ่มขึ้นเขา ฝรั่ง <laughs> กลายไปมาเจออันนี้ทุกคนเดี๋ยวเขาเปียกเข้า จะมีอันนี้ให้ อู้รถกลายไปเสียงดังดัง ตัวนี้ราคาสิบสามเนาะ เขาว่าอังกฤษบ่เป็น Google Translate เนาะทุกคน ง่ายๆ มาเที่ยว สิบสามพัน ยี่สิบห้าบาททุกคน สิบเจ็ดพันกีบ แปดสิบเซน มา จะมีอันนี้ ใส่บ่ มีขนม มีไก่ แล้วอันนี้น้ำซุปเพิ่นว่า ส้มเลยว่ะ <laughs> คิดว่าเอาเบียร์มาให้ตอนแรกงงเลย อ่ะ กินก่อนทุกคน ซีมเบิ่ง ซีมเบิ่งก่อน ข้าวเปียกข้าว มีหมักถั่ว อืม ให้เป็นพริกไทย พริกไทย เป็นซี้นไก่เนาะ ไก่ แล้วก็มีหมักถั่ว ได้แล้ว น่าจะเป็นหมักเผ็ด และน้ำซุป ซีมเบิ่งดู ซุป โอ้ โอ้ อืม แซ่บ น้ำซุปแซ่บ เชี่ย รสกลมกล่อมเลย นัวคัก อืม เต็มสิบให้สิบ เต็มสิบให้สิบ โอ้โห เติมพลังก่อน ไปวัด ฝนตกแล้วฟัง ถนน ฟิลเดียวแบบ เขาโคบเนาะ หลวงพระบาง อืม คักว่ะ รสชาติพอดี บ่เค็มบ่จาง พอดีกิน ฮ้อนๆเลยเด้ ตอนแรกกบคือว่ามันเป็นมีอายาม มีก็จะตักมาฮะข้าวเปียกข้าวโอเค แซ่บๆ มีไก่นำ ฮอดแล้วทุกคน อันนี้ทางเข้าเนาะ จักเท่าใดราคา Hello อ่า how much for How much one thousand โอเค เอาหนึ่งพันว่ะ หนึ่งพัน ฝากรถหนึ่งพันเนาะ ก็ประมาณสองพันกีบเนี่ยแหละ อันนี้เป็นวัด Uluwatu ไปทางใดเนาะบัดนี้ เอา ไปทางใดแล้วบัดนี้บ่ได้ฮู้ได้นี่ <laughs> เป็นวิวเลี้ยวไปแล้วเห็นวัดอยู่ทางลุ่ม จะเห็น <laughs> จะเห็นทะเลเนาะ เอาจอดรถไปเสร็จ เอานี่วะ โอ้คนบักหลาย parking อ๋อเด็ดโอ้ให้ใส่ส่งขายาวได้ parking นี่ parking พาร์คมองไหนไปได้บ่เนี่ยงงอะก็นักท่องเที่ยวหลายๆทุกคนไปอันนี้เนาะทุกคนน่าจะได้นุ่งสิ้นได้บ่เนี่ยเอาใส่ขาสั้นมาแล้วโอ้ต่างประเทศเต็มเลยนักท่องเที่ยวได้ใส่สิ้นเลยฟรีเนาะน่าจะฟรี ticket counter อยู่พุ่น <laughs> ไปแว่นตาห้ามเกลือลิงพูดหมวกโทรศัพท์ห้ามใช้กล้องนำห้าสิบเนาะทุกคนเดี๋ยวจะได้เป็นจังซี่มาเข้ามาแล้วต้นไม้งามงามมีแต่ฝรั่งแหละกับเห็นคนจีนเนาะหลาย Welcome to Uluwatu วาตูเนาะ Uluwatu เข้ามาก็จะบอกว่าให้ระวังตัวลิงเนาะทุกคนเพราะตัวลิงจะมามากวนมาจับโทรศัพท์มาญาดแว่นตามาเอาปิดเจ็ดโมงแลงเนาะอยู่นี่ไปโอ้งามเว้ยต้นไม้งามสินสีม่วงเต็มเลยเนาะทุกคนเบิ่ง <laughs> ก็เจ้าต่อแถวกันหลายเนาะจักต่อแถวหยังไปถ่ายรูปติบ่อ๋อแม่นแล้วไปถ่ายรูปปองามขนาดทุกคนต่อแถวเพื่อเข้าไปได้ซื้อปี้อีกเด้อหั่นเข้าไปในวัดติบ่เพราะว่าวัดหั้นจะอยู่ลุ่มทุกคนวัดจะลงไปลุ่มปอขึ้นงามเด้องามทุกคนงามเย้มาฮอดแล้วเดี๋ยวสิย่างอ้อมวัดก่อนห้องน้ำก็มีเนาะ toilet อยู่นี่ อันนี้แม่นวัดทุกคน อยู่เทิงพุ่น อันนี้น่าจะเข้าไปเบิ่งโชว์พิธีอหย่างจักอย่างเนาะ ให้ลองย่างไปนี่เบิ่ง เคแครกแดนเออแม่นล่ะ เข้าไปเบิ่งอันนั้น น่าจะเป็นพิธีเต้นอหย่างเขาเจ้านะ โอ้โห Yes สวยว่ะ งามเนาะ อ๋อ คลื่นแฮงขนาด นี่เนาะทุกคนมุมนี่เนาะ นี่ อาจจะมาอีก พุ่นเนาะวัดอยู่พุ่นทุกคนเทิงพุ่นเนาะเทิงยอดพุ่น คลื่นแฮงอีหลีเด้อ โอ้โห ย่างมาทุกคนเห็นฝั่งขวาเนาะก็นี่ ตามไปสิเบิ่งเลี้ยวไป วิวตัวเทิง คือสิงามเนาะ สวย คือคนอยู่นี่เนาะอยู่ Bali ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นถือศาสนาฮินดูเนาะทุกคน กวมเอา แปดสิบสามจุดแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นฮินดูที่เหลือแม่นอิสลาม อ๋อ มันขึ้นได้สองทางทุกคน ตอนกบย่างกบย่างขึ้นมาฝั่งพุ้น ดอกจำปาบ่นี่ แล้วก็มีลิงเนาะ มีอันนี้นำระฆังทุกคน แล้วเห็นรูปปั้นใหญ่ๆองค์หนึ่งอยู่เพิ่น เห็นบ่ทุกคน ละแวกนี้ต้นไม้จะเป็น จั่งซี้หมดทุกคนเบิ่ง อันนี้อีกมุมหนึ่งทุกคนโอ้งามเลย งามงาม น งามงามตอนลงลงฝั่งนี้นะทุกคน งามเด้ <laughs> ฟีลเดียวแบบขึ้นภูสีโอ้ตัวลิงสิญาติเอาหยังบ่วะบ่ติบ่งามเด้นี่โอ้แถวนี้ลิงหลายเด้ประตูอืมมันเป็นวัด รูปวัดจะแบบแตกต่างจากอ่าประเทศลาวเนาะ เบิ่งมา เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นจั่งซี้ทุกคน กำแพงก็จะแบบมีลวดลายนะ เนี่ย งามเนาะ อืม ประตูก็จะมีสิงโตบ่อิหยังอยู่ทางเข้า กันสิ่งชั่วร้ายวิญญาณร้ายเนาะ แล้วประตูทางเข้าส่วนหลายก็จะเป็นจั่งซี้ ทุกบ่อนเลย อืม เบิ่งเขาเจ้าใส่อันนี้เนาะ ชุดเขาเจ้ามาวัดทุกคน อินโด มีซิ่นเสื้อขาว ผู้ชายก็จะเป็นจั่งซี้ นี่ทางเข้าเนาะ ถ่ายรูปก่อน ต้นไม้อันนี้นะจะงามทุกคน สังเกตเบิ่ง ตอนนี้ห้าโมงเกือบครึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวกบสิไปสถานที่ต่อไปไปเบิ่งตะเวนตกอยู่พุ่น จักสิเห็นตะเวนหรือบ่ ได้มาเลยกะโอเคไปซะ ส่วนหลายเขาเจ้าจะมาตอนค่ำเนาะทุกคน เขาเจ้าน่าจะมาเบิ่งอันพิธีกรรมอิหยังเขาต่างๆ นี่ทางออก
Terima kasih atas kunjungan Anda. Please enjoy the wonderful beauty of Uluwatu, among other things.
แล้ว นี่มีกันห้านขายเครื่องอยู่นี่เนาะ ไป เวลาสิบ่ทันละห้าโมงครึ่งละ ก็สิไปจุดชมวิว Uluwatu Beach ทุกคน เป็นจุดหนึ่งที่ว่ามาวัดนี่แล้วก็ต้องไปหั้นเนาะ ไปเบิ่งตะเวนตก แต่มื้อนี้แดดบ่ออกเนาะ อากาศบ่ดีเลย แต่บ่เป็นหยังเนาะ ไปเบิ่งวิวดีเด้อ เขาเอิ้นว่า Uluwatu Beach ทุกคน ทะเลอูรูว่าตู ไปเบิ่งมุมจั่งซี้ ไป Let's go อันนี้บนจอดรถนะทุกคนเข้ามาหม้องนี้ห้าพัน นี่จอดรถ จอดรถแล้วก็ย่างไปพุ่น พอดีมาเบิ่งตะเวนตกดินอยู่นี่ ได้อยู่ดอก บ่เสียติบ่หมอ ไป let's go อันนี้จักลงไปทะเลทางใดนะทุกคน บ่ฮู้คือกันได้ย่างเข้ามาเลย หน่วยละสี่สิบทุกคน ซื้อกินซะนั่งเบิ่งเนาะ วิว น่าจะประมาณห้าสิบปลายพันกีบ เท่าไหร่วะเบิ่งก่อนห้าสิบสองพันกีบเจ็ดสิบเจ็ดบาททุกคน สองจุดสี่ ดอล เขาจะลิ่นเซิร์ฟเต็มเลยเฮ้ยทุกคน คนได้นี่ มันยิบมันยิบดำๆนี่แม่นคน ฝนตกตอนนี้ เอามาข้าว ห้าสิบพัน ส้ม คืออยู่หลวงพระบางแหละ ราคาซ้ำกันเนาะ อยู่หลวงพระบางบางบอนยังห้าสิบบางบอนเจ็ดสิบผู้ใด ทะเลงามนะทุกคนจะมีโงนหินอยู่เว้ย
Uiteindelijk heb ik er heel veel plezier van gehad, maar het was absoluut de slechtste investering van mijn leven zo far.
งามงาม
Ja, in totaal al meer dan tienduizend euro betaald.
เขาลิ่นเซิร์ฟอยู่พุ่น
Nee, als in totaal. Dus als je er vanaf haalt wat ik terugkrijg. En dan nog alle onderhoud en zo.
ลงไปลุ่มทะเลเบิ่งทุก ทางนี้ติบ่งงนำทางเนาะ อันนี้แม่นหยัง เออแม่นละ ทางนี้ งาม โอ้งามขนาด เชี่ย โอ้ดีแต่ลงมาก่อนเนาะคันมืดก่อนนี่แหละแล้วแหละบ่เห็นหยัง งามนะทุกคน งามเด้อทุกคน นี่จะเป็น ผาเนาะหน้าผา เขาเจ้าก็แปลงฮ้านใส่ งามงาม โอ้เสียดายแสงสิเบิดก่อนเนาะ อืมถ้าลงมาไวกว่านี้ก็คือสิคักเว้ย โอ้งามตัวนี้งาม โอ้คันตะเวนตกเนี่ยก็จิงาม น้ำใสเนาะ เย็นบ่แตะก่อนอืมบ่เย็นปานใดอุ่นทุกคน ร้านอาหารเต็มเลย สไตล์กบจักหน่อยไปเลาะกินอันข้าวเนาะสตรีทฟู้ดกบน่ะ โอ้โซนนี่คึกคักเลยทุกคน แถวทะเล แถวทะเลนี่เนาะคึกคักร้านเบียร์เต็มเลยร้านเหล้าร้านอาหาร บาร์เต็มเลย เอามาตัดผมแล้วทุกคนนี่ โซเราก็บอกกินบ่เป็นนี่โซจังซี่ให้เราเบิ่งโซรูปเก่า โอเค <laughs> โอเค ตัดผมกันเนาะมาเที่ยวเดือนหนึงแล้วบ่ได้ตัดสามสิบเนาะสามสิบรูปี
Dan eh, disukai sama Anda.
แปลเนาะ Google Translate
หวังว่าการตัดจะเป็นไปตามที่คาดหวังและคุณจะชอบมัน
โอเค โอเค <laughs> เดี๋ยวผมจะสั่งตามใจผมต้องการครับ เดี๋ยวผมจะบอกคุณเอง
Akan pesan apapun yang aku mau.
โอเค
Aku akan bilang sendiri.
เออโอเค โอเค นี่บ่ได้อังกฤษบ่ยากทุกคนมาเที่ยว YouTube YouTube
Oh, YouTube.
Yeah.
Rasanya
K nine P one two.
One two.
Yeah.
Oh, two channel.
Yeah, two channel.
I subscribe. I subscribe.
Oh, thank you.
<laughs> Okay.
Yes, yes, song. My song, my song.
Oh, my song.
Yeah, my song. คนซับหนึ่งมาหนึ่งคน Hey, yeah, my song. Yeah, it's me, me.
I like song. I like song.
<laughs> โอเค ตัดแล้วทุกคน นี่ผมเริ่มเป็นสีดำแล้วเนาะ ผมสั้นแล้วทุกคนวันนี้ เป็นยังไงวะ ยังบนเรื่องตาเนาะ นี่ ตัดไปสี่สิบเนาะสี่สิบพันแต่ว่ากบให้ทิปเรา เพราะว่าสั่งเราหลายโพดเกรงใจเราเราก็แบบ โอเค โอเค แบบตัดไปหน่อยหนึ่งสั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 ่งอันนี้สี่สิบพันรูเปีย ตามนี้เนาะทุกคนราคาไปบัดนี้ไปซอกกินข้าวกัน เขาเจ้าแนะนำร้านแซ่บๆให้ เดี๋ยวก็ไปกินเนาะ ห่างจากนี่บ่ไกล เออ อันนี้มีหลายเมนูเนาะทุกคน เดี๋ยวสิลองเบิ่ง เอาหยังวะ มี มีมี อันนี้คั่วหมี่ นี่เป็นหยัง อันนี้คล้ายๆกะเพรา อันนี้แจ่วปลา มาแล้วทุกคน อันนี้ข้าวผัดสิบสามพัน อันนี้สิบแปด ปลากับแจ่ว ใส่บวงอ่ะซะอืมครับเผ็ดเยอะ แล้วแต่ครับ เฮ็ดใหม่ๆได้เนี่ย ชิมแจ่วเบิ่ง แจ่วมักเล่น อันนี้แจ่วมักเล่น แจ่วตัวนี้คล้ายๆกับคือมีปลาแดก ข้าวผัดแซ่บ เต็มสิบให้สิบข้าวผัด แจ่วตัวนี้ก็แซ่บ แซ่บทุกอย่าง ให้สิบทั้งสองอย่าง รถหลายเนาะ ไปบัดนี้กลับ hotel ทุกคน เนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนถือว่าเลาะ Bali หนึ่งวันเนาะไปสองสถานที่แล้วก็กินอาหารตัดผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย อาหารแซ่บเนาะ อาหารเมื่อกี้นี่แซ่บ บ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญ ส่ง Super Thanks มาแน่นอนทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบาย